The best in life for free.
ค่ะทุกๆคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ เอ็น ดี Sky วันนี้ เป็นวันแรกที่หิมะตก แล้วก็จะมาเก็บพริก เก็บไม่ทันนะคะ แล้วพอดีย้ายผักลูกเพิ่งจะหลับแล้วเมลิน่าป่วยไม่สบายด้วยเมื่อวานนี้ ก็วันนี้ก็มาเก็บพริก หิมะมันเริ่มตกแรงแล้วนะคะ ก็กลัวว่าพริกมันจะเป็นแข็งๆเหมือนแช่แข็งบนต้นมันนะคะ ก็เลยจะมาเก็บพริก เดี๋ยวมาเก็บพริกกันนะคะ แล้วให้ชมหิมะตกไปด้วยเนาะนะคะ อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ ก็จะใส่ถุงมืออีกชั้นหนึ่งนะคะ เพื่อทำการเก็บพริก เดี๋ยวจะให้ดูพริกนะคะ นั่นนะคะ ต้นพริกจะเห็นหิมะตกแล้วนะคะ เดี๋ยวใส่ถุงมือ เดี๋ยวเก็บพริกกัน พอดีเมลิน่าหลับ ต้องรีบทำค่ะ ลูกหลับ นางไม่ค่อยสบายด้วย ต้องรีบทำ ลูกหลับจะต้องรีบทำทุกอย่างเลยนะคะ เดี๋ยวเก็บพริกกันนะคะ นี่ค่ะทุกคน นี่คือพริกที่ได้นะคะ อยากบอกว่ามันเป็นน้ำแข็งหมดแล้ว เก็บนี้ก็ต้องเอาไปใส่ช่องฟรีซเลย ทิ้งไว้ไม่ได้ เดี๋ยวมันจะช้ำนะคะ ต้องเอาใส่ช่องฟรีซเลย เพราะว่ามันเป็นน้ำแข็งหมดแล้ว แล้วต้นอ่ะ ก็เป็นน้ำแข็งหมดแล้วค่ะ ทั้งต้นทั้งใบเป็นน้ำแข็งหมดเลย เก็บช้าไป ลูกก็ไม่หลับให้ ลูกก็ไม่เป็นใจ ดูหิมะมันตก โอเคค่ะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ช่อง เอ็น ดี Sky ด้วยนะคะ ชีวิตไลฟ์สไตล์ค่ะ ปลูกพริกกินเอง นะ กระเจี๊ยบ กระเจี๊ยบนี้จะเก็บไว้ทำพันธุ์นะคะ เพราะว่ามันแก่แล้ว แล้วก็ พริกนี้ นี่คือพริกเผ็ดนะคะ พริกไทย พริกไทยบ้านเรา ถ้าเกิดว่าไปซื้อกินมันก็แพง พาวละ แปดดอลหรือเปล่า เมื่อเช้าเห็น แล้วก็นี่มะเขือ มะเขือนี่แข็งแล้วนะ นี่มะเขือไทยบ้านเรานะคะ มะเขือนี่พาวละสี่ดอลนะ แพงอยู่นะ พริกนี่ปลูกไว้กินเอง แจกมั่ง กินมั่งเนาะ เพราะว่า กระเพาะไม่ดีนะคะ ลำไส้ใหญ่ ขาด ลำไส้ ที่ประเทศไทย ก็เพิ่งจะไป เลเซอร์มาได้ สองสาม ปี ก็เลยกินพริกไม่ค่อยได้ค่ะ กินได้ทีละ สามสี่ เม็ด แค่นั้น แหละ กินเยอะไม่ได้ แจกเขามั่ง อะไรเขามั่งเนี่ยค่ะ เก็บไปกินมั่ง ที่ในตู้ก็มีกล่องนึง กล่องใหญ่ๆ ก็ได้กินข้ามปีอยู่ค่ะ มันเยอะมากนะคะ กะละมังใหญ่ๆเลย ก็ให้ชมบรรยากาศไปนะคะ หิมะตก